อ้าว สวัสดีพี่น้อง วันนี้มีงาน งานหลงครับขอมาครับ <laughs> ถ้าปีไก่ผมต้องได้มาเฮ็ดอยู่ มีถมหลุม หนึ่งหลุม สองหลุมนั่นถมแล้วก็ป้านขึ้นพุ่นครับ เดี๋ยวใส่เจ้าของหน้าแหละถือกล้องให้ เอาดีๆนะเอานิ่งๆเยอะยินหุ่งบ่
บอกเรามาดันแต่พี่ไม่ไป
เอาครับ เอาดันครับวันนี้ครับผม เอาดันมาเกียร์ไฮหนึ่งครับ ยาวมายาวมา ยาวมาพี่น้อง ยาวมายาวมา อาจจะอุ้มได้ไม่เยอะครับเพราะว่ามันมีเฟืองครับผม เอาเอาตำตึกเอาพ่อ เอาต่อไปครับผม วันนี้ออกหน้างานกับ L สี่เจ็ดศูนย์แปดเสียสันตินะครับผม อันนี้มางานแพ็คคู่ เอ้ยเพิ่นก็ดันอยู่พุ่นแล้วครับ ดันขึ้นคู่ไงได้ทางพุ่นอ่ะ อันนี้ผมก็ดันลงมาถม ไอ้ทางขาดหน่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวค่อยสิดันดินส่วนไหลขึ้นเทิงพุ่นครับผม อ่าเอาดันไปครับ นี่ อืมใกล้เต็มแล้วรุ่มนี่ อืมดูกันยาวๆ อืม เอ่องานนี้นี่ ทั้งดันทั้งไถนะครับ นี่ปาดไปอืบน่ะ มาตรฐาน เออ ฝึกดันไปเลยครับผมมือใหม่มือใหม่ ไม่ต้องคิดอย่างไรครับ รัตนามหงกับพ่อครับนี่ ดันเข้าไป ถอยอีกซ้ำดับสองหนึ่งสอง จวดเอากินหน่อยใช่ปะ ไปพี่น้อง ขึ้นไปโซนนี้ครับ ดินนี่ไหลลงมาจากไฮครับผม ไฮสูงสูงหมดครับ ทั้งโคกกันไปครับ ทางน้ำมาพอดีครับโอ้ย คันแม่นเอารถโจกมานี่มันโจกออกนี่ รถถมที่ได้เทียนหลังหนึ่งหมดเลยผมว่านี่ เยอะขนาดเลยครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนแล้วให้เบิ่งครับ เพราะว่า ผมมีผู้ถ่ายครับ เกรงใจเจ้าของนาครับคันจะจอดดูอะไรก็ เกรงใจเพิ่นนะครับ ก็เลยต้อง <laughs> อันนี้ก็ฝากเพิ่นถ่ายด้วยนี่ นี่ผมก็จะลูบ ลูบเฟี้ยงขึ้นไปก่อนครับอันดับแรก ให้มันจีดันง่ายๆจักหน่อย อ่าเอากล้วยมายังบัดเออโอ้มาถม คันแท้คันแดนครับ มันขาด มันคันน้อยต้องเสริมขึ้นครับ อ่าถอยวนแล้ว แต่ว่าดินมันนี้นี่หลายครับ ไหลลงมาบักคักเลยเลยครับ เสียดายว่าได้ถ่ายตอนที่เอาขึ้นเสร็จให้เบิ่งครับ พลาดอยู่ลืมข้าวฝ้าวน้ำงานครับ เขาเที่ยงกับกินบ่ายสองคุณกินบ้านลืมห่อเขาไป เอ้ยหิวแล้วครับป่านนี้ จังคัก อันนี้ก็ เสริมคันนาคันแดน ให้มันสูงขึ้นครับคันเก่ามันมันต่ำน้ำเสาะ เดี๋ยวมันเก็บน้ำมาอยู่ครับ เสริมเข้าไปอัดไปจักหน่อย ให้มันสูงขึ้นอีกจักนิดนึงเอายัดไป ยัดไปอื้ออื้อ งานนี้นี่ ไปเจ้าของนาบอกมาแต่ ปีหกเจ็ดครับช่วงพฤศจิกาธันวาคมครับแต่ว่า บ่ว่างมาเฮ็ดให้เพิ่นครับ มานี่ว่างก็เลยมาเลยครับบัดนี้ เอ้ยดินแก่นแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าดันอันนี้แล้วก็ต้องไปไถต่อครับ ไปไถแล้วโอ้ยดินแข็งครับ ก็ยังเอาซ่อนขูดนี่ ไถก็ไถยากครับ กินห้าพันนี่ว่าได้เลย ต้องกินสามกินสามยังบ่ลงครับ โอ้ยไถฮะไถห้ามไป เจ้าของนาได้สิว่า อ่ะยาวไปวันนี้ดัน ดันเฟี้ยงขึ้นไปก่อนครับอ้วนอ่ะ ขึ้นไป ถมมองมันขาดครับมันมองนี้คือมองมันขาด เจ้าของหน้าว่ามัน น้ำมาวันนี้น้ำมันเสียดไม่ไปตันทางจุดทางนู้นครับมุมซ้ายกอไผ่ครับ ตันวันนี้น้ำได้หล่นมาขาดเลยครับวันนี้โอ้ยยาวเลยบัดนี้ขี้ดินเครื่องไห้ไหลลงมาวัด ใครอยู่ว่าเป็นเต็มไห้ อยู่เครื่องหนึ่งเครื่องไห้เนี่ยครับ แต่ว่าหลายครับ จะต้องพูด เยอะ ที่ดันยากแน่หน่อยครับเพราะว่า รถเฮามันน้ำหนักเบา แล้วก็ ดินทรายเนาะ ที่ดันยากจักหน่อย อืมพอด สีโบยสีใบแล้วเจ้าของหน้าบัดนี้ ถ้าแม่นบ่ใส่ บักลูกตุ้มสองอันนี้ ก็สิดันยากแน่จักหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ ดันเกียร์ให้หนึ่งไปก่อนครับมันอยากดันฝืดๆจักหน่อย เพราะว่ามันติดเฟืองครับ เฟืองเยอะ ดันยากล้อฟรีทิ้งครับเปลืองน้ำมันครับแบบนี้ สำหรับผมนี่ก็ยังดันบ่ทันเป็นมาได้ครับ ยังมีเป็นคลื่นเป็นหยังอยู่ครับคันว่ามีสกีนี่เรียบร้อย ยิงดังยิงดังโดดคือกบนี่ครับบัดนี้ นี่ครับ เจ้าของหน้าก็บ่ได้พากครับ สงสัยสิเมื่อยนำ เล่นดนตรีมาครับมื้อเช้า สำหรับคลิปนี้ก็ บ่ได้ถ่ายตอนไอ้เสร็จงานนะครับเนาะ เพราะว่ามันเร่งครับจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กับช่องทางอันน้อยๆของผมในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะไปยังรอชมตอนต่อไปเลยครับเด้อฝากติดตามนะครับผม สวัสดีครับ